นี่ sun conure ตัวหนึ่ง2,500และไอ้ตัวนั้นก็คือ
ค่ะ
African Grey นกที่ฉลาดที่สุดในโลกค่ะ
ค่ะ
มีเวลาเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเอาไซส์นี้ไปเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ถูกกว่าแล้วก็อาจจะเชื่องกว่าที่เรามาซื้อไซส์โต
ค่ะ
นิยมเลี้ยงกันคือราคาแบบพอจับแตะต้องได้
ค่ะ ไม่แรงมากค่ะ
<laughs> ใช่ จิ๋วจิ๋วสุดแล้วในสายพันธุ์เขาก็คือ goffin
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้า
ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วนี่20,000กว่าบาทเองค่ะ
ค่ะ
คนนิยมเลี้ยงกันเยอะแต่ว่ามันก็มีจุดเสียว่าเสียงเขาจะดังหน่อย
ค่ะ เสียงดังนะคะ
มาคอจิ๋ว
ค่ะ
อันนี้ก็มีความน่ารัก
อ๋อ มาคอจิ๋ว
พูดได้ก็เหมือนมาคอย่อส่วนจะถูกกว่า monk หน่อยนึง
ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้นกเต็มวัยก็อยู่ตอนนี้อายุน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เดือน
ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งก็ 7,000
ครับ <chuckles> น่ารักมากเลย
อย่างเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเราจะกล้าจับไงถ้าคนอื่นเขาก็จะไม่กล้าจับได้จับได้รูปหลังชอบเขาชอบออซอโอ
ค่ะ ค่ะก็ไม่ค่อยกล้าใช่ไหมคะอ๋อค่ะอ๋อ อ๋อ
โอโอเอา หน้ารูปหัวใจแล้วก็จะมีหางที่ขาว
เอ้ย ค่ะ
ก็อันนี้ก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับ mark เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่1,000 กว่าบาทถึง 2,000 กว่าขึ้นไปถ้าเป็นกรงนกอย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณใบละ200 บาทใส่นกเล็ก
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นที่200 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เรายังดูนกกันต่อนะคะ ที่จตุจักรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนกศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีนะคะ
อันนี้เป็น blue gold macaw หรือ blue and gold
ค่ะ
ที่เพราะเป็นสีตัวล่างสุดนะคะที่
ค่ะ
นิยมเลี้ยงกันคือราคาแบบพอจับแตะต้องได้
ค่ะ ไม่แรงมากค่ะ
<laughs> ใช่ แต่
อายุก็ปีกว่าใช่ไหมคะ
จริงๆ
หรือประมาณปี
ใช่อันนี้อยู่ประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ ราคาประมาณ
ราคาก็อยู่ที่50,000ค่ะ
ค่ะ ตัวละ 50,000 นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ตรวจเพศแล้ว
ตรวจเพศแล้วค่ะ
ค่ะ อันไหนตัวผู้ตัวเมียนะคะ
ตัวผู้ตัวหางสั้นนะคะเพราะเขาผัดขนกำลังขึ้นใหม่
ตัวนี้ตัวผู้
ใช่ตัวหางยาวเนี่ยตัวเมียจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
จริงจริงคือสำหรับรายการนี้แล้วนะคือถ้าธรรมดาถ้าเป็นนกที่เขาเรียกว่านกอายุเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เราจะขายถึงราคา60,000เลยนกอายุแต่ถ้าเด็กๆอ่ะจริงๆก็เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ค่ะ ค่ะ
40,000 กว่าบาทก็ขายได้แล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ถ้านกอายุเนี่ยคือเขาเรียกว่าปลอดภัย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปนั่งเลี้ยงเชื่องเลยเชื่องเลยเราไม่ต้องไปนั่งป้อนอาหาร
ค่ะ
3-4 มื้ออย่างเงี้ย
ร้านพี่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ ประมาณกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่9 โมงค่ะ9 โมงยันทุ่มหนึ่ง
ค่ะ 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้สอบถามนะคะ
ค่ะ
มีเพจไหมคะ
เพจร้านก็ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีนะคะอันนี้เป็นกระตั้วไททันค่ะเป็นกระตั้วมีงอนสีเหลืองพันธุ์ใหญ่
ตัวนี้ ค่ะ
เป็นพันธุ์ใหญ่แล้วก็ถ้าลองลงมาจะเป็น medium วันนี้เพิ่งขายไป
ค่ะ
medium ก็จะประมาณไซส์นู้นนะคะ
ค่ะ
แต่ไซส์นั้นเลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหงอนสั้นตัวนี้เป็น
ค่ะ
medium ผสมลูกผสมหงอนเขาก็เลยจะสั้นกว่า medium ลูกแท้ๆตัวนี้ก็เป็นกระตั้วพันธุ์จิ๋ว
ค่ะ ค่ะนี่ตัวจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วสุดแล้วในสายพันธุ์เขาก็คือกอฟฟิน
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้า
ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วนี่20,000 กว่าบาทเองค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนั้นก็อยู่ราคาอยู่ตกก็ประมาณ30,000
อ๋อตัวกลางนี่ก็ประมาณ 30,000นี่ราคา
ค่ะ ค่ะ ไอตัวนี้35,000ค่ะ
35,000ค่ะ ถัดมาค่ะตัวนี้
อันนี้เป็น sun conure อันนี้แหละจ
ค่ะ กำลังกิน <laughs> ค่ะ
อมเจียวจ้าวเลยค่ะเนี่ยแหละเป็นนกตลาดนะคะ
ค่ะ
ก็พูดจริงๆเลยคนนิยมเลี้ยงกันเยอะแต่ว่ามันก็มีจุดเสียว่าเสียงเขาจะดังหน่อย
ค่ะ เสียงดังนะคะ
สำหรับคนที่ต้องดูว่าถ้าจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้แล้ว
ค่ะ
มันไม่ไปทะเลาะกับข้างห้องแล้วเราค่อยเลี้ยงนะ
ค่ะ
แต่เขาน่ารักค่ะน่ารัก
ค่ะ
ที่นี่ก็อันนี้จะเป็นตัวโชว์ค่ะที่ร้านเลี้ยงไว้อันนี้
อายุ อ๋อ
sun conure ตัวหนึ่ง2,500และไอ้ตัวนั้นก็คือ
ค่ะ
African Grey นกที่ฉลาดที่สุดในโลกค่ะ
ค่ะ โอ้ย African Grey เท่าไหร่คะตอนนี้
African Grey ตัวตอนนี้ก็16,000ค่ะ
16,000นะคะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้ยังป้อนอยู่ไหมคะเนี่ย
ป้อนค่ะป้อน
นะคะเหมือนจะยังหิวอยู่ไหมคะขอกิน
เพิ่งป้อนไปเมื่อกี้แต่พอพรุ่งนี้เห็นคนเขาก็จะร้องขออาหารตลอด
อ๋อจะร้องขอกินตลอด
แต่จริงๆคือเพิ่งจะป้อนไปเมื่อกี้เอง
ค่ะ
ข้างบนนี้ก็เป็นตระกูลมาคอเหมือนกัน
ค่ะ
เขาเรียก chestnut macaw
ค่ะ
ตัวนี้แสนรู้มาก
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ย่อมาจาก blue and gold เมื่อกี้จะย่อลงมา
ค่ะ ค่ะ
นี่เล็ก
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้3 เดือน
ประมาณ3 เดือนอ๋อ ราคาล่ะคะ
ตัวนี้35,000
35,000อ่า
แล้วก็เดี๋ยวลงมาเลยลงมาด้านล่างอันนี้ลงมาจาก chestnut เลยนะก็คือ Hunt macaw
ค่ะอันนี้จะเป็น
ที่เขาเรียกกัน มาคอจิ๋ว
ค่ะ
อันนี้ก็มีความน่ารัก
อ๋อมาคอจิ๋ว
พูดได้ก็เหมือนมาคอย่อส่วน
นี่เริ่มฝึกเขาพูดไหมคะ
เขาอยากพูดอยู่แล้วพันนี้พูดง่ายพูดไวเห็นมือนิ้วคนนี้ก็แทบจะวิ่งเข้าหาแล้วค่ะ
อ๋อ อ่าค่ะค่ะโอ้โอ้ กี่เดือนนะคะ
ไซส์นี้3 เดือนเหมือนกันจ้ะ
3 เดือน ราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้15,000ค่ะ
15,000นะคะ ถัดมาข้างล่าง
ข้างล่างก็จะเป็นพวก sun conure พวกตระกูลเล็กๆลงมานี่เขาเริ่มขนคุม3 เดือนเหมือนกัน
ค่ะ sun conure
Sun conure
ประมาณ3 เดือนเหรอคะ
ใช่3 เดือน
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
3,000ค่ะ
ตัวละ 3,000 ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเมื่อกี้2 เดือนก็อยู่ที่2,500
ค่ะ
แล้วก็ apple conure เขาก็จะมีหน้าตาน่ารักแดงหน้าอกสีแดง
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่เนี่ยอกแดงค่ะ
อันนี้จะถูกนะ
ค่ะ
น่าเลี้ยงอยู่
ค่ะ
นี่ตัว 1,500
ตัวละ1,500นะคะตอนนี้ตรวจรู้ตัวผู้ตัวเมียไหมคะ
ใช่ ไม่รู้ค่ะ
อ๋อต้องไปตรวจ
พรุ่งนี้ต้องใช้เลือดไปเข้าห้องแลบตรวจ
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นตระกูล monk
ค่ะ
อันนี้นกตระกูลหน้าตี
ค่ะ
เขาก็น่ารักแล้วก็เป็นนกพูดได้ด้วย
ค่ะ
เรียกว่า monk parakeet
ค่ะ
ถ้าสีเขียวก็จะอยู่ที่ตัวนึงประมาณ 7,000
ค่ะ ตัวละประมาณ
แต่
7,000
ค่ะพันธุ์สายพันธุ์นี้จะมีหลายสีค่ะ
ค่ะ
จะมีเขียวมีเขียวเขียวขี้ม้า สีฟ้า สีเหลือง สีขาวแบบไล่สีขึ้นไปราคาก็จะแพงขึ้นตามเกรดของสี
ตามเกรดของสีค่ะ
ค่ะ ringneck ก็จะคล้ายๆกับ monk
ค่ะ
เขาก็จะมีสีสันเหมือนกันก็สตาร์ทตั้งแต่สีเขียว
ค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
สีฟ้า สีเหลือง สีขาวอะไรก็เหมือนกัน
ค่ะ
ราคาก็จะถูกกว่า monk หน่อยนึง
ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้นกเต็มวัยก็อยู่ตอนนี้อายุน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เดือน
ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งก็ 7,000
ตัวละ 7,000 นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ตระกูล sun conure เหมือนกัน แต่อันนี้เรียกว่า
ค่ะ
pineapple conure
Pineapple ค่ะ
เขาก็จะมีหน้าอกแดง
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
อันนี้ก็อายุก็ประมาณ 8 เดือน
ค่ะ อายุประมาณ 8 เดือนนะคะ ราคาประมาณ
อันนี้ตัว 1,500 เหมือนกันจ้ะ
ตัวละ 1,500 นะคะ
ค่ะ
ถัดมาข้างบนนี้ล่ะคะ
อันนี้ตระกูล conure เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสี
ค่ะ
blue
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า blue normal อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือจะมีสี normal แต่ว่าเป็นฟ้าด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่ตัวละ 2,000
ตัวละ 2,000
Crimson conure
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นนกที่เขียวแต่หน้าอกแดงแดงแป๊ด
ค่ะ
ก็ตัวนี้จะคอนตอนธรรมดาสายพันธุ์เขาอาจจะแพงกว่า sun conure
ค่ะ
ตอนนี้ก็อย่างนี้ก็อยู่ที่ตัวนึง 4,000
ตัวละ 4,000 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้างบนก็เป็น cockatiel
ค่ะ
cockatiel ก็คือนกร้องเพลงนกมีหงอนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัวละ 1,500
ตัวละ 1,500 อายุประมาณ
อันนี้ก็ 7-8 เดือนแล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะ 7-8 เดือน พร้อมเป็นพอเข้าคู่
ไปเข้าคู่ทำพันธุ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นภาระป้อนละ กินเองได้หมด
ค่ะ กินเอง
ค่ะ หงส์หยกนี่แหละคือถูกที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ตัวละ100 บาท
ตอนนี้หงส์หยกตัวละ 100 นะคะ
มีเงิน 100 บาทก็มาซื้อไปแขวนดูเล่นหน้าบ้านได้เลย
ค่ะ สามารถเลือกได้เลยนะคะตัวละ
ใช่เลือกตัวไหนก็ได้ตัวละ100
100 ค่ะ
อันนี้ก็ตระกูลนกเขาค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเขา diamond
ค่ะ
ก็จะร้องเสียงมันนกเขาแต่ว่าจะมีเบาจะเบาๆไม่ดังเป็นเสียงนกเขาเลยน่าเลี้ยงค่ะเลี้ยงง่าย
เสียงไม่ดังมาก ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งอยู่ที่250
ตัวละ 250 นะคะ ถัดมา
แล้วก็มาตระกูลนกเล็กๆเลย อันนี้เป็นนกสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า zebra finch
ค่ะ Zebra Finch
ค่ะ อันนี้ก็ส่วนมากอายุก็เป็นเกือบปีถึงจะเราเอาออกมาขาย
อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นนกที่คือเอาไว้แขวนหน้าบ้านไว้ดูสวยงาม
ค่ะ
ถ้าเด็กเกินแล้วเดี๋ยวเขาจะอ่อนแอ
ค่ะ ราคาประมาณ
ตัวละ150
ตัวละ 150
ค่ะ
ค่ะ
ฟินเจ็ดสี
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ตัวหนึ่ง600 บาท
ค่ะ ตัวละ600
เป็นนกสีสัน
ค่ะ ค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
จะไม่เสียงเบามากเบาแทบจะไม่มีเสียงค่ะ
อ๋อ <chuckles>
เน้นสีสันอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าหงส์หยกอังกฤษอันนี้ตัวจะใหญ่ใหญ่มากอันนี้ตัวละ
ค่ะ ค่ะ
1,000 บาท
อ๋อ ตัวละ1,000ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ปีกว่าค่ะ
1 ปีกว่านะคะกรงถัดมา
ใช่ค่ะ ถัดมาอันนี้แหละอันนี้ก็จะเป็น forpus ที่เราเข้าคู่ไว้สำหรับลูกค้าที่อยากจะไปเพาะพันธุ์
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นคู่กันแล้ว
ก็
ว่ายังไงอะไรเพิ่มวันนี้ขายคู่ละเท่าไหร่คะนี้
ใช่ใส่ไว้เป็นคู่ไว้เลย อันนี้คู่หนึ่งก็ 2,000
ค่ะ คู่ละ2,000
ค่ะ
อันนี้ก็พร้อมเข้าคู่
ใช่เป็นนกอายุพร้อมทำพันธุ์แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ก็จะจับคู่ไว้ให้ลูกค้า
ค่ะ ขายเป็นคู่หรือ
เป็นคู่เลยค่ะ
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะ
คู่ละ 2,000 ค่ะ
คู่ละ2,000
เป็น blue gold macaw ไซส์อายุอยู่ที่50 วัน
50 วัน
สำหรับคนที่อยากทดลองฝีมือตัวเองก็เนี่ยเดินตามเลยค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ อันนี้จับเขาได้ไหมคะเนี่ย
อ๋อแต่ตัวนี้พูดง่ายๆเลยว่าถ้าเลี้ยงตั้งแต่ไซส์เนี่ยคือ ขายดีเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะรักเรามาก
อ๋อ ค่ะค่ะจับได้
จับได้ อันนี้ตัวนึงก็อยู่ที่ 45,000 ค่ะ
ค่ะตัว
จะถูกกว่าไซส์ปีเพราะว่า บางคนที่เขาสามารถที่เลี้ยงได้มีเวลาเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเอาไซส์นี้ไปเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ถูกกว่าแล้วก็อาจจะเชื่องกว่าที่เรามาซื้อไซส์โต
ค่ะ
แต่ไซส์โตก็ถ้าเกิดเชื่องมากๆก็ตามราคา
ค่ะ ถัดมาข้างล่างล่ะคะ
อันนี้ก็เป็น red belly
ค่ะ
ก็เป็นอยู่ในตระกูลพวกนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นนกไซส์เล็ก
ค่ะ
นกไซส์เล็ก
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะคะนี้
อันนี้4 เดือนจ้า
4 เดือนค่ะ
ยังเด็กเหมือนกัน
ราคาล่ะคะ
อันนี้อยู่ที่ราคา 15,000 ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ15,000นะคะ ร้านนี้นอกจากจะมีสัตว์เลี้ยงอื่นนกแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆแล้วก็ยังมีพวกอาหารหรือว่ากรงด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าซื้อสัตว์เลี้ยงที่เนี่ยก็คือ มีอุปกรณ์ไม่ต้องเดินไปร้านไหนแล้วค่ะครบ
อ๋อ ก็ซื้อครบเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้คือเรียก
ค่ะ
meerkat
ค่ะ
ตอนนี้อาไซก็อยู่ที่อายุ1 เดือน
1 เดือน
ใช่ถ้าเราจะเลี้ยงให้เขาเชื่องก็ต้องเลี้ยงตั้งแต่ไซส์1
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ป้อนนมแล้วก็ทานอาหารแมว
ค่ะ
เขาก็จะเริ่มทานอาหารแมวได้ละ
อ๋อ
มัน เนี่ยเละมาดูตอนโตกันว่ามันน่ารักขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้า1 เดือนนี้ราคา
อันนี้อยู่ที่ 7,000 บาทค่ะ
7,000ค่ะ
อันนี้ก็เป็น meerkat ที่อายุอยู่ที่ประมาณ7 เดือนค่ะ
ค่ะ 7 เดือน
ไอตัวนี้จะเลี้ยงมาเท่ากับไอตัวเมื่อกี้เลย
ค่ะพอโตมาก็จะเป็น
เลี้ยงมาแบบมาลูกมาโอ
โอ้
<laughs> แม่เองลูกมา
<laughs> โอ้
เขาอยากออกเนี่ย
ค่ะ ค่ะโอ
มาลูกมาโอ้มาลูกมาโอมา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  มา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 
อ่า
โอ้มา
ค่ะค่ะค่ะโอ้
เขาไม่กัดตัวเนี้ยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ
ค่ะ เออ
กอดชอบกอดแขนอ๋อ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ดูสิครับ <laughs> น่ารักมากเลย
ถึงเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเราจะกล้าจับไงถ้าคนอื่นเขาก็จะไม่กล้าจับได้
ค่ะ ค่ะก็ไม่ค่อยกล้าใช่ไหมคะอ๋อค่ะอ๋อ
รูปหลังชอบเขาชอบออดซ้อโอ้โอ้โอ้
อ๋อ กี่เดือนคะเนี่ย
7 เดือนค่ะ
7 เดือนอ๋อก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนั้นเลย
ใช่เล็กๆอย่างนั้นเลยก็เลี้ยงมาอยู่ในร้านเนี่ยแหละวิ่งเล่นอยู่ในร้าน
ค่ะ อ่าตัวนี้ขายประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้ขาย
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของร้าน
อ๋อ เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของร้านอ๋อ <laughs>
ธรรมดาจะออกมาวิ่งเล่นไงช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ได้ออกมาใช่
อ๋อปล่อยเขาวิ่งเล่นอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ จะออซออยากออกกลับลูกกลับ
ค่ะ
อันนี้เป็น sugar glider
ค่ะ ค่ะ
หรือคือที่เราเรียกกันว่าสี normal คือสีล่างสุดที่คนกำลังแบบ นิยมเลี้ยงกันใช
นิยมเลี้ยง่ค่ะ
อันนี้ก็สตาร์ทตั้งแต่500 บาทขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสี normal แล้วก็จะเป็นสี mark ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะก็จะเป็น
ค่ะ
white face white face ก็จะเป็นสีที่มีแบบหน้าขาวๆอย่างเงี้ยค่ะเรียก white face เนี่ยค่ะ
ค่ะเอาไหม
white face ก็อยู่ที่800-900 บาทตามเพศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย white face หน้าเขาจะขาวน่ารัก
ค่ะตามเพศนี่หมายถึงว่า
แล้วก็ ตัวเมียจะแพงกว่าจ้ะ
ค่ะตัวเมียแพงกว่า
แล้วก็กระเถิบขึ้นมาก็เป็น mosaic mosaic เขาก็จะมี mark หน้ารูปหัวใจเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ <laughs>
ส่วน mark หน้ารูปหัวใจแล้วก็จะมีหางที่ขาว
เอ้ ย อ่าค่ะ
ก็อันนี้ก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับ mark เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่1,000 กว่าบาทถึง2,000 กว่าขึ้นไปตามความน่ารัก
ค่ะ
ตาม mark ไหนที่มันหายากนั่นแหละ
อ๋อค่ะตรงดูตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยนะ ดูตรงไหนขาวมากขาวน้อย
มา
mark จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยแหละคือโมซาอิก
ค่ะ ค่ะ
แล้วโมซาอิกไปก็จะไปเป็น leucistic
ค่ะตรงนี้นะคะ
ใช่ leucistic
ค่ะกำลังหลับกันเลยค่ะตรงนี้ <laughs> อะฮะ
โอ้ <laughs> leucistic
กรงนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็จะส่วนมากขั้นต่ำสุดก็จะเป็น2 เดือน2 เดือนครึ่งถึง3 เดือน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไซส์เนี่ยจะอยู่ที่2 เดือน
อ๋อ แล้วราคาล่ะคะ
ราคาก็ถ้าตัวผู้1,500ค่ะตัวเมีย 2,000
ค่ะ ค่ะ ตัวเมียก็จะแพงกว่า
ใช่ค่ะเพราะตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องสามารถเพาะพันธุ์เลี้ยงลูกในกระเป๋าได
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเค
้ ขาวจั๊วเลย
ค่ะ
แล้วขึ้นจากรูมาเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียก
ค่ะ
two patch
ค่ะ
two patch ก็จะมีความ
นี่
two patch ก็อยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000
ค่ะ ค่ะ
สวยงามน่ารักด้วยครับ
ราคาต่อรองกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้นิดหน่อยแต่จริงๆคือบอกให้กับรายการนี้ก็คือบอก
ค่ะ อ๋อบอก
ถ้ามาจากรายการนี้ก็คือบอกได้เลยว่าพี่
ค่ะ
ดูจากนี้มาก็
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นมาจากพันนี้ก็ตอนนี้จะเป็นตาแดงแล้วค่ะตาจะเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะตาสีแดงค่ะ
ค่ะอันนี้เรียกว่าคิมมิโน่
ค่ะโอ
จับ้ได้ตัวนี้น่ารักตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆตาเป็นสีแดง
ค่ะ อ๋อ ดูดิคะ ค่ะค่ะ โอ้อันนี้กี่เดือนนะคะ
ถ้าไซส์นี้3 เดือนจ้ะ
3 เดือน โอ้
ตาเป็นสีแดง
ค่ะเนี่ยค่ะ ตาเขาสีแดงค่ะ โอ้ราคาประมาณ
ตอนนี้ถูกนะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่คู่ 10,000 บาท
ค่ะ คู่ละ
ใช่ค่ะ
10,000ค่ะอ๋อตาเขาสีแดงนะคะ ดูดิคะ
โอ้ ตอนพี่เพาะเองเนี่ยตอนซื้อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังคู่หนึ่ง40,000ไหว
ค่ะ ตอนนี้ก็โอ้มีแทะด้วยค่ะ
หมดแล้วนั่นก็จะเป็นสายพันธุ์ก็จะมีหลายไซส์มีหลายเดือนมีทุกอายุค่ะ
ค่ะ
มาบอกแม่ค้าเลยอยากได้อายุเท่าไหร่ มีของให้เลือกเยอะ
ร้านนี้ก็จะมีทั้งนกแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆอีกด้วยนะคะ
อันนี้เรียกว่าพันธุ์สกอตติช
ค่ะแมว
หรือสีที่คนชอบมากนี่คือสีบู
ค่ะ ค่ะ สีบลู
ขนสั้นหูพับ
ค่ะอ๋ออายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ3 เดือนกว่าแล้ว ราคาเป็นไงคะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่ 15,000 ค่ะ
15,000
15,000 นี่ถูกนะคะเพราะว่าตามในพวกเพจแมวเนี่ยตัวหนึ่ง
ค่ะ
2-3 หมื่นแต่ที่เราขายถูกเพราะว่าเราเลี้ยงไม่ไหวเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่แล้วมันออกลูกไม่ได้รับมาขายคือลูกของลูกๆที่บ้าน
ค่ะ อ๋อ ลูกเขา ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นสกอตติชแต่ว่า เขาออกมาเป็นลายแบบลาย American Shorthair แต่เขาไม่ใช่พันธุ์ American Shorthair นะแต่ว่าพ่อแม่เขาน่าจะมีเชื้อเขาก็เลยออกมาเป็นลายสวยน่ารัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ กี่เดือนคะ
ตัวนี้2 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
2 เดือน
ตัวนี้ก็อยู่ที่ 12,000 บาท ใช่ค่ะ
12,000 ค่ะ ข้างล่างเหรอคะ
ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นสีโค้กขนยาวอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
สีจะมืดหน่อย
อ่าค่ะ
แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะนี้
อันนี้ตัวหนึ่งอยู่ที่ 8,000
ค่ะ ตัวละประมาณ 8,000
เป็นสายพันธุ์สกอตติชเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกรงนกอย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณใบละ200 บาทใส่นกเล็ก
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นที่200 ใช่ไหมคะกรงประมาณนี้เท่าไหร่นะคะใส่
ค่ะ 350จ้ะ
ค่ะ350นะคะ
แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ขึ้นไปก็เป็นอยู่ที่500มั่งแล้ว
ค่ะ
ส่วนมากก็จะอยู่ราคา rate ประมาณเท่านี้
ค่ะ ร้านนี้ก็ถ้ามาซื้อสัตว์ก็มีทั้งกรงแล้วก็มีอาหารครบเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะอาหารด้านในก็มีครบหมดทั้งนกทั้งชูก้ามีครบหมดค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ มีทั้งของนก
อุปกรณ์การเล่นก็มีครับ
อุปกรณ์การเล่นก็มีนะคะ
ใช่ กระดิ่งก็ถูกนะคะ
ค่ะ
ใครดูจากรายการคือโทรมาสั่งเราสามารถส่งให้ได้ยันบ้านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายไว้เผื่อลูกค้าคนไหนที่ใช้ยี่ห้อไหนตัวไหนอยู่ก็ทักมาหาเราได้เลยเดี๋ยวเราส่งให้
ค่ะ ค่ะ ก็มีส่งออนไลน์ทั่วประเทศด้วย
อาหารหนู
ค่ะ
อาหารเม่น
ค่ะ
อาหารชูก้าด้านนู้นอุปกรณ์พวกอะไรเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ขนม option เยอะไม่ต้องกลัว
<laughs> คลิปนี้เราก็พาชมนกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย